พี่น้องทุกคน ປີງເນາະ.
ເຈົ້າມີເກຍເລີຍ.
ແມ່ນບໍ່ຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນ FC ນີ້ ກັດແລ້ວ ນີ້ເນາະ ກັດເອົາແລ້ວນີ້ ປີງໃຫ້ແລ້ວ ໝານໃຫ້ໄດ້ມື້ ໄດ້ກໍ <laughs> ເອົາ ໂອ້ຍ ເຂົ້າຄົວລົງທຸກຄົນ ໄດ້ແລ້ວ. ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນີ້ຊິໄປໃສ່ມອງເນາະ ນ້ຳຖ້ວມ ຝົນຕົກຫຼາຍມື້ລະ ພາຫຼານມາຄົນໜຶ່ງມື້ນີ້. ສະບາຍດີລູກ ແມັກ.
ສະບາຍດີ.
ດີໆ ດີໆ.
ສະບາຍດີ.
ມັນຊິໄປໃສມື້ນີ້?
ໄປໃສ່ມອງ.
ນ້ຳຖ້ວມພຸ້ນເນາະ ອີກຄົນໜຶ່ງເນາະ ທີມງານ. ປຽກໝົດລະດັບພຽງແອວ. ຂຶ້ນເນາະທຸກຄົນ ຝົນຕົກຫຼາຍມື້ເລີຍ ນ້ຳຖ້ວມ. ມື້ນີ້ຊິໄປພາທຸກຄົນໄປໃສ່ມອງ ໃສ່ມອງປາຊິ ໃສ່ມອງປາຊິ ແຖວນັ້ນແຫຼະມັກມີນະ ພຽງແອວ ນ້ຳຂຶ້ນໃໝ່. ໃສ່ນັ້ນບໍ່ ຫຼັງໜຶ່ງ ມາ ເບັດມາໃສ່ສາມສີ່ຫຼັງ. ໂອ້ ວັງຕື້ນໂພດນີ້ ເມາເຊີທີ່ ແມັກຈັບມາ ແມັກເບັດ. ມາ ເບັດໃສ່ເນາະທຸກຄົນ ນ້ຳຂຶ້ນໃໝ່ ລອງເບິ່ງ ປາມາບໍ່ ຕາມໄສ້ເດືອນເນາະ ເອົາຊິຕາມໄສ້ເດືອນ ໃສ່ລົງເບິ່ງ. ໂອ້ ມື່ນ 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 ມື່ນເນາະ. ບ່ອນນີ້ ລົງໂລດ ກ່ຽວໄມ້ໄວ້ ເທື່ອມັນຟຸກ ເທື່ອຟຸກທຸກຄົນເອີຍ. ເທື່ອປາຄໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ພຸ້ນແຫຼະ ກັບມາຈຶ່ງໄດ້ຢາມ. ຕອນນີ້ຍ່າງຮອດສວນຢາງແລ້ວທຸກຄົນ ກ້ອງສັ່ນວ່ະ.
นี่เราสิไปใส่มองคือเก่า ใส่มองอยู่ห้วยคือเก่าเนาะมัน มาสามคนมัน เกี่ยวแต่ปีงเนาะทุกคนทุกท่าน ท่านผู้ชมขอรัก แถวนี้ก็ ถึกเลยทุกคนพอแต่จุ่มมอง ไปน้ำสายเลย ไปเลย
อ๋อขี้ตุ่มเนาะ
ไปเลยพี่ออกเขาแจ๊เขาแจ๊เขาเสื่องๆหน้าเสื่องๆเลย ดึงไป ขอเขาจำเลยเด้อ เขาจำเลย เขาจำเลยโอเค จำเกินแล้วนะ
เอาแล้วดึงยังดึงไปนะคือ
ได้แล้วแล้วจึงแปลงนะ
ว่าดึงกลับไปก่อนไหม
ใส่แถวองตีนนั่นแหละ ปังนั่นแหละ
อื้อหือ
กัดแล้ว ฮิโนะกัดเอาแล้วนี่
ถือว่ายังเหมือนเดิมเนาะ
อีเห็นแล้ว หมานให้ได้มือนี่
โอ้มา
มาเท่าใดได้เท่านั้นเนาะทุกคนนี่ตัวนี่แหละมาเท่าใดได้ตลอด
โอ้ยคักเลยสารแล้วหมานานกู สี่โอ้คักคักคัก อีง่ายนี่บุยานดอกบุยานจะกินอยู่
นี่ครับทุกคน
โอ้โหแม่งกูไม่ได้อย่างนี้
ปีง มีปีกลาย คน กำลังใส่มองตอนนี้
เนาะเจอกองทัพปี
แต่ว่าเจอปีงลาย น้ำขึ้นไหม
อ๋อตัวนี้มาเบิ่งถ่ายตัวนี้ถ่ายตัวนี้
โอ้บักใหญ่
ถ่ายตัว
พี่น้องทุกคนปีงเนาะ
เจ้ามีกล้วยเลยโอ
แม่นบุหลาย้ได้ทุกคน FC นี่ เอาขึ้นพังเนาะ
กลางเลย
ลายแท้ๆเอาคือบอกไปพุ่นซะ
เด้ปิงเข็ม
มอง
ปิงเข็มมาแล้ว
ปีงลายหมูแม่นหยัง ปีงง่ายเฮาบ่ย้านปีงน้อยก็เจ็บ มื้อนี้เฮาสิมานะเนาะ
เอาไหม
เฮ็ด มาเฮ็ดก้อยกินอยู่ปะอยู่พี่เลยมื้อนี้
พอเอาเตรียมเครื่องมาเรียบร้อย
เตรียมเครื่องเตรียมถ้วยเตรียมบ่วงมาเรียบร้อยเตรียมผักเตรียมหอมมาเรียบร้อยเลย เฮาเลยสิมาก้อยเลย โอ้ติดลายเลยปลาซิวนะ
กดเอาก้อนมาตุย ยามันเหี่ยนะ
เดี๋ยวแต่เธอดอกทนปีงเลยก็ปลดเอาก่อน
ตัวนี้ใหญ่มากกับกูปั่นอะไรตัวนี้น้อยมันนิดเดียวเนี่ย
ปีง FC เฮามีพยานปิงเนี่ยเนาะ <laughs> น้องปิงแท้ๆแหละอันนี้ ยับยับรถ พอแต่แซ่ลงนะ
จับไปไหนก็มืด จับไปไหนก็มืด
ปลากระทึกปิงก็ร้ายบัดนี้ ปลา ใส่บุเดียวถึกแล้ว หมุนเวียนชีนะ โอ้โห
ตายตัวนี้นะ <laughs> ติดมองออกมาได้เลย
ติดมองเลย
ตัวนี้อีกดิตัวน้อยๆนี่เป็นตะยาน ตัวใหญ่ไม่กลัวนะกลัวแต่ตัวน้อย
บุยานตัวใหญ่ FC เฮา ทีมงานเฮาบุยานตัวเนาะตัวใหญ่ยานตัวน้อย ตัวน้อยกัดเจ็บปี
ๆบ่เห็นนี่ก็เห็นยากอีก
ตัวซ้ำนั้น ปลายังล่ะ
แล้วก็
ปลาข้อ นี่บอลเขาปล่อยน้ำทุกคน ปล่อยน้ำออก หลานมาปล่อยท่าเลยไป เดี๋ยวเบิ่งดิ พยายามมองเบิ่ง กองสั้นก็ขออภัยเนาะ ถึกหลายอยู่ บุดเดียวเนาะ โอ้ปลายังอยู่ทางแคมหมด
โอ้ยสัตว์
โอ้มีแต่ปิงมีแต่ตัวใหญ่ทุกคน
คัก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 
โอ้ เต็มแต่ปิงเลยฮะ ดึ
สามเลยเดียวเลย
กขึ้นมาดึกขึ้นมา ปิง ปิงล้วนๆ
โอ้ยติดมองเลย ออกร้านแล้วก็เนี่ยคำยืนออกมา
ออกได้
อยู่แถวเพียงพี่อยู่แถวส่งเพียงมันกระติด
ปลากระติดมองปิงกระติดมอง
ติดมอง ถึงป่า จังหวะนี้ โอ้
ปิง มีแต่ปิง
กันน้ำแห้งบนหินป่า
ไซส์นี้บ่ยานเนาะไซส์นี้เนาะ ชิวๆไซส์
แต่ว่าหลายเกินเนาะ
ไซส์
หลายเกินกำหนด อย่ามาทั้งหน้าทั้งหลังทึกแล้ว
ปลาน้อย กินดิบจะไหน
ยิงเบื้องกัดตอนนี้ กัดเลย
อ๊อบปลาน้อยมันบ่มีเลือด
นี่แหละการหาอยู่ซอกอยู่หากิน
โอ้แท้อยากไปการอื่นเนี่ย
การที่ใช้อื่น
อยากนี้อยู่เห็นก็ได้ไงก็หลายเป็นเป้าอีกอ่ะ เอาเบิดเลย หลายก็หลายพูดจับเทือละสองเทือละสาม
ปลารอบแรกทุกคน ปล่อยน้ำนะ ปล่อยน้ำให้ปลาลงมาถึกมอง
โอ้บ่ได้ ต้องได้เอาไม้มันพุดก่อน
เท่านี้ก็ได้หรือเปล่าหลายแหงเลย
ดึงระดับน้ำ
หนองเขาใส่มอง
มอง
ลงอยู่บ่น้ำลงอยู่เนาะ ซอกเกียบตามแคมแม่ปลาซิวอยู่ตามแคม
แล้วก็กินแล้วก็คุบเอาอยู่
โอ้เหลื่อมตา บรรยากาศหนอง ลุยไล่ป่า
ออกบ่มึงสิออกบ่
เกลือลงก่อนนะคนเอ็ดก้อยปลากินอยู่ป่าเลยมัน ละ
เทบ่
เออโอเคล้างก็คั้นๆนะ น้ำใส่หน่อยหนึ่งละคั้น
มันได้บ่ซำนี้น่ะ
ได้แล้ว
เทบ่
มันเป่าอีกตรงนี้มันถึงบอกโอ้ยมันถึงหมดซ้ำ
เฮ็ดให้เพื่อนหยังบ่ตุ้ย วิธี
ล้างแม่พญาติเนาะว่าซั่น ล้างให้มันนั้น
มันเนื้อมันเด้งขึ้น
ล้างให้สะอาด ใช้บักนาวออกมา เครื่องเคียง ผักหอมนาวเจียมมาครบแล้วเนาะทุกคนข้าวคั่วก็มี
แพ็คหดดู
หมกพริกฮะ
ไข่น้ำหดอ่ะนะ
บ่ได้เอาวิล
เอา
ผงนัว
ปรุงเลยเนาะทุกคนบัดนี้
เกลือหน่อยนึงโอ้ยเจ้าจึงตื้อมาเนาะเกลือเนาะ
เออแล้วจึงกันนั้นก็ได้ เนาะ
อยากเป็นนัว
มากินแคมหนองดูนะทุกคนมื้อนี้
บรรยากาศ
บรรยากาศแคมหนองดูนี่เนาะ ปรุงก่อนตัวนี้ บีบมะนาวลงก่อนได้ มะนาวมะเผ็ดลงก่อน มะนาวลงไปทุกคน
แนวก็หลายโพด
โอ้
ข้างในให้ดี
เฮงส้มเฮงแซ่บ ก้อยปลา
โอ้ย จับมีดมาไหม สุดยอดกินบรรยากาศแบบนี้
เอาโอ้ยข้าวคั่วลงทุกคน เออได้แล้ว บ่วงก็คือว่าเอามานะ
ไม่ได้ของ
โอ้ละมั้งลูกพี่
<laughs> ได้แล้วจาน
ครับ
ได้เกิน
อ๋อเดี๋ยว
นี่เราได้ทุกคนอยู่ป่านะ แซ่บๆนำกันเด้อ
พักเริ่มย่อมาถือแดดเนาะ
แซ่บๆนำกันโลดทุกคนมื้อนี้ ก้อยปลาอยู่ป่านี่มื้อนี้
บ่แท้ป่ายซอยต้นน้อยๆก่อน ใส่น้ำหน่อยนึงบ่
หมดแล้วสิใส่เลย
หมัด เขียน
นั่นเบิ่ง เป็นอะไร
ขาดชมเบอร์ชมพอแล้วมั้ง
ชม
ชมชม
เกลือ
เป็นงัวบ่กว่า
เดี๋ยวเพอวะ
ใส่เกลือเป็นงัวแล้ว
ขวานนัวอยู่
แต่เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้นี่
เอาเกลือแล้วกัน
ใส่เกลือใส่เกลือนัวแล้ว
นี่เนาะ
อืม
โป๊แท้เผ็ดผงหวยใช้อีก เป็นตาแซ่บ
ว่าแล้วบ่ อืม
กินยาบ่ใส่เขา
ก้อยปลากินอยู่ป่ามื้อนี้ กินสดๆจากหนองแหละ มาทุกคนกินข้าว ได้อยู่
สุดยอด เผ็ด
<laughs> เพชรกับก็มี
ต่อมีเจ้าเผ็ด
ตั้งใจมาโดยเฉพาะมื้อนี้
การขึ้นสวรรค์ครับ
มาทุกคน กินข้าวเด้อ
ปลาจ้ะ
เนี่ย
เข้าไป
มันก็ไปรถ
ปลาคือว่าได้ใจวะ คักมันบะ เผ็ดมันบะ เผ็ดนี่กัดมันได้บะ กัดใส่บะ
ไม่เป็นนะ บอก
ปลาจ้ะ
ไม่ใส่ส้มส้ม
มาเด้อทุกคน ก้อยปลา
บรรยากาศในทุ่ง
บรรยากาศในทุ่งเนาะ
ปลาคักแฮง
อยู่ในกลางกับกลาง บ่
แซ่บรสทุกคน คำใหญ่ๆรส
กูเป็นเพชรนะ ปลาตัว โคตรเผ็ดเลย
เต็มเต็มอยู่ ปลาเทเลตู โอ้ย
เอามา ทุกคน
สุดยอด ความเผ็ด ให้ตายเถอะซาร่า
เผ็ด
บรรยากาศโคตรดี
กินกลางท่งเลยทุกคน
ปลาเป็นใจ คักแฮง
แฮง
มีมาแบบนี้
นี่จ้ะ
โอ้
แซ่บเกินต้านนะ ตอนนี้เฮาก็ได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ว่าสิมากูมองแล้วก็เกียมตัวเมือเนาะบัดนี้ มาเบิ่งกูมองก่อน ถืกอยู่บ่ โอ้ คันย้อนปีงเนาะทุกคน มดแดงทรายแหละ อันนี้กัดแม่นแท้ เฮากูมองแล้วเฮาก็สิเมือกินข้าวอิ่มเลย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคน ใส่มองก้อยปลากินเนาะ อยู่ท่ง แคมหนอง บัดนี้เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน ฝากไปกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์แน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป